ครับสวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนครับ ที่กำลังมองหาอยู่ในงัวไปเลี้ยงนะครับ เพิ่งเอาน้ำสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เปิดราคางัวแม่ลูกครับนี่ มาปล่อยกินหญ้านำถนนหนทางครับ บ่มีหญ้าเลยครับมาเล็มกินน้ำค้างครับ ใส่เสียงสดด้วยครับอาจจะมีเสียงลม วูบวาบเล็กน้อยอยู่ครับ ไม่ชาร์จอยู่ เบิ่งลูกสาวครับลูกสาวเลี้ยงกินเลี้ยงใส่ครับ ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับหนาปึ๊กครับ หกเจ็ดเดือนครับพี่น้องเบิ่งเลย หูดำจิ้มดำ เครื่องดำเครื่องบดครับคอขาดำ ไต่น้ำล่างหรือลึ่งย้อนโอนโตนครับเบิ่งเลยครับโอ้ยงามครับว่า สาวหน่อยตัวนี้ ครับกินหญ้าดีดี แม่ความสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบครับ เปิดราคาไว้แม่ลูกครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ รับประกันแข้งขาขาทกขาถอน ลูกสวงลูกคางมื้อนี้แหละครับสิบห้ามื้อครับ นี่ครับ แม่ให้ลูกดีครับน้ำนมดี แม่ได้เครื่องอมเครื่องดำแดงนะครับเนี่ย หางก็ถือว่าเงาดีอยู่ครับ ลูกกินนมครับก็ถือว่าบ่จ้อยบ่อ้วนครับพอดี ครับ น้อยตะโลก็คุ้มแล้วครับ เน้นโทษด้วยครับ ครับนั่นแหละ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ นี่เบิ่งเลยครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ว่าสุดยอดอยู่แล้วงัวคูนี่ เป็นตะเลี้ยงเป็นตะเจ็บครับ มันผมมีเวลาเลี้ยงผมก็จะเก็บอยู่แล้วเลยคูนี่ มันไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อยู่มีแต่ไปก็ไปไม่มีผู้ใดเบิ่งให้มันเอาไว้กันเลย ปล่อยไว้ย่ามไปหันไปนี่ย่ามไปส่งมาก็ไม่มีไปเบิ่งให้ ไม่ได้กินหญ้ากินน้ำทั้งละไปเบิดมือเบิดขึ้น นี่แหละ หายากอยู่เด้ครับหาแม่ใดที่มันส่งลูกดีๆเลี้ยงง่ายกินง่ายกินเคียงครับมันตัวมัน เข้าใกล้บ่ได้เด้ ท้องว่างแข็งแรงครับอันนี้จับได้บายได้หูแสนหูทั้งแม่ทั้งลูกเลย แดงเข้ม แดงเม็ดบักขามแดงจนแสบตา ครับ นี่ ครับเบิ่งมุมนี้เบิ่งทางนี้นะครับ ให้เห็นทุกมุมครับ ทางบนนี่ก็ เป็น ในหน้าครับเขากำลังเขียวงามครับ ใช้บรรยากาศครับ ธรรมชาติครับพี่น้อง สนใจก็ทักมาโทรมาเลยครับ ส่งให้เลยครับส่งให้ฟรีครับ พูดคุยกันครับ รถได้อยู่ครับแต่ว่ารถบ่ได้หลายครับ เพราะว่าส่งให้ฟรีครับ บ่ได้ถามหาหลักกิโลยากครับ บอกตรงๆทั้งสั้นล่ะครับ บ่แม่นส่งฟรีร้อยโลสองร้อยโลโอ้ยผมบ่นั่นหรอกครับส่งฟรี ทั่วอีสานครับ บ่ทั่วอีสานก็ได้ครับว่าถ้าพูดคุยกันถือกันครับ ส่งให้ได้เบิดผม ไปได้ครับ ตอนนี้เวลาครับ เนี่ยบางลูกสาวเหรอครับ เหลือกินเหลือใส่เหลือรับประทานครับ ขายงัวมาหลายคู่แล้วบ่ บ้าผมก็ว่ามันคักอยู่แล้วเว้ยตัวนี้ หมู่นั่นก็สีสันอาจจะได้อยู่แต่ว่ามันก็สิบ่ได้ยาวคือตัวนี้ครับ หมู่เอามาหลายๆตัวก็เลยแต่ตัวนี้ ได้สีสันได้ยาวได้ได้เต็มส่วนเลยว่าซั่นเถอะครับนี่หนังย่นหนังอยู่เลยหนังย้อนเลยครับตัวนี้ หนาเลี้ยงหนาเจ็บ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับนี่ใหญ่ขึ้นมา บ่ผิดหวังครับ หัวมันเชียงดีสำเร็จ จับได้บายได้แล้วฮู้ เรา ผมก็ว่าคือสิแม่น มันสิหัวหลุนจะบ่หัวนอจะบ่มันสิออกบ่เขา สงสัยอยู่ครับ สงสัย นี่โอ้โอ้โอ้มีอยู่อยู่ออกอยู่พอติปีแน่นี่ครับ นั่นแหละ ครับ งาม เบิ่งกะคักครับก่อนตัดสินใจก่อนพิจารณาตัดสินใจครับผมว่ามันคุ้มอยู่แหละมัน สองตัวสองหัวใจครับ ผมว่ามันใครก็ซื้องัวตัวเดียวอยู่นั่นล่ะครับ ผมก็ว่ามันบ่นั่นนะราคาส่ำนี้ครับ อ๋อครับสองตัวสองหัวใจงามๆส่ำ เบิ่งเลยครับ ถ้าเราซื้อตัวเดียวเราก็ซื้อตัวสามสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ อันนี้เผลอๆมีรุ่น พร้อมบ่รู้ว่าทับบ่ทับ เราบ่มีเวลา ตรวจท้อง นั่นล่ะ เลี้ยงกินหญ้าอยู่ถนนก็ถ่ายครับถ่ายเล่นไปให้เบิ่งคักๆนี่ล่ะครับ มีเวลาก็ได้คันบ่มีเวลาเราก็สิถ่ายบ่โดน ก็จ้อไป เบิ่งเล่นไปครับพี่น้องเพื่อความบันเทิงครับ นั่นล่ะมักก็จั่งโทรหาครับ โทรคุยกันครับนั่นล่ะ ตามสบายครับนั่นล่ะ ฟ้าห้องเพิ่มๆครับ สินำมาบ่คืนนี้ก็ได้สงสัยอยู่ ครับ ครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มด้วยครับขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะแปดนาทีละ ครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ